ต่อมา 5-6 เดือน 5-6 เดือนก็คือจะต้องบอกเลยว่าทำอะไรได้เยอะมากขึ้นนะคะ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
ต่อมา 5-6 เดือน 5-6 เดือนก็คือจะต้องบอกเลยว่าทำอะไรได้เยอะมากขึ้นนะคะ กว่า 3-4 เดือนมาแล้วจับลูกคว่ำแล้วน้องร้องตลอดเลย คุณแม่เอ็นแนนคือจะต้องบอกแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราจับลูกคว่ำนะคะ แล้วลูกร้องนะคะ มันเกิดจากการที่น้องเด็กอะเวลาที่เขานอนคว่ำนะคุณแม่ มันจะทำให้เขาอะค่ะ มองไม่เห็นเลยว่าเอ้ยมีใครอยู่กับเขาหรือเปล่า แล้วเขากลัวว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาไหม แล้วเขามองไม่เห็นใครนะคะ เพราะฉะนั้นหากคุณแม่จับลูกคว่ำพยายามอยู่กับลูกตลอดเวลา หรือว่าน้องเด็กบางคนอะพลิกคว่ำเองนะคะ เขาก็จะมีความแบบตกใจนะคะ แล้วก็จะร้องไห้ได้อะไรพวกนี้ค่ะ แต่ว่าคือให้เราอะอยู่กับเขาตลอดเวลา เดี๋ยวอาการเหล่านี้จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ โอเค ไปต่อ 5-6 เดือนนะคะคุณแม่ค่ะ 5-6 เดือนลูกทำอะไรได้บ้างแม่ อันดับแรกเลยมาตั้งแต่ในเรื่องของพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ 5-6 เดือนคุณแม่จ๋าคุณแม่จะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคือเวลาที่เรานะคะจับลูกนอนคว่ำเวลาที่คุณแม่จับลูกนอนคว่ำนะคะ คุณแม่จะสังเกตเห็นว่าแล้วให้คุณแม่นะคะ เอาแขนลูกค่ะมาทางด้านหน้าให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้ เพื่อที่จะเตรียมในเรื่องของการดันอกพ้นพื้นนะคะ เพราะฉะนั้นคือในส่วนของตรงนี้เองให้คุณแม่นะคะฝึกในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ลูกจับลูกคว่ำแล้วก็ลูกจะพยายามใช้มือของเขานะคะ ดันอกนะคะ แล้วก็พ้นพื้นนะคะ ลูกจะชันคอคอลูกจะแข็งเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยในส่วนของวัยนี้นะคะ แล้วก็น้องเด็กในวัยนี้สามารถที่จะแบบพลิกคว่ำพลิกหงายได้แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าลูกของคนไหนนะคะ ยังไม่ได้พลิกคว่ำพลิกหงายนะคะ อันดับแรกเราต้องมาเช็คก่อนคลอดครบกำหนดหรือเปล่า เพราะว่าที่แม่โบพูดเนี่ยเป็นในส่วนของกรณีที่คลอดครบกำหนดนะคะหากคุณแม่ค่ะ อยากจะกระตุ้นพัฒนาการของลูกในเรื่องของการที่ทำให้ลูกพลิกคว่ำพลิกหงาย หรือว่าคอชันตั้งตรงแข็ง นอกจากที่คุณแม่จะจับลูกนอนคว่ำแล้ว มันจะมีอีกท่าหนึ่งนั่นก็คือท่า tummy time ก็คือคุณแม่เองอะค่ะ เอาลูกนะคะ มาไว้ตรงหน้าอกของคุณแม่ แล้วลูกค่ะจะนอนอยู่ตรงหน้าอกของคุณแม่ใช่ไหม จากนั้นลูกจะพยายามแบบชันคอขึ้นนะคะ อันนี้คือเป็นท่าที่ safe ปลอดภัย แล้วก็ทำให้ลูกเนี่ยหัวไม่แบนด้วยนะคะ เพราะว่าแบบเขาจะแบบมีความหัวทุยเพราะนอนอยู่บนหน้าอกของคุณแม่ แต่จะต้องทำนะคะ ในขณะที่คุณแม่ตื่นดีเต็มตา ลูกของคุณแม่ก็คือตื่นดีเต็มตานะคะเนาะ จากนั้นลูกจะพยายามนะคะ ชันคอของเขาขึ้น เพื่อที่1ก็จะได้ฝึกพัฒนาการนะคะ ในเรื่องของสบตา คุณแม่สามารถพูดคุยกับลูกได้ แล้วลูกเองนะคะ ก็จะได้ฝึกในส่วนของกล้ามเนื้อคอ กล้ามเนื้อไหล่ กล้ามเนื้อหลังนะคะ คอมันมีความแข็งแรงนะคะ ก็จะ step ไปสู่ของการที่พลิกคว่ำพลิกหงายหรือว่าการนั่งต่อไปนั่นเอง ทีนี้นะคะ ถ้าคุณแม่ค่ะ อยากจะฝึกลูกนอนคว่ำในวัยนี้นะคะ ก็คือสามารถทำได้นะคะ โดยทั่วไปลูกจะสามารถพลิกคว่ำพลิกหงายได้ ตั้งแต่ประมาณ 2 เดือนครึ่งนะ จนถึงประมาณสัก แต่โดยหลักๆ คือจะประมาณ 5 เดือนถึงจะสามารถคว่ำหงายได้ วิธีการคุณแม่จะฝึกเนาะ มีทั้งท่าที่นอนหงายแล้วก็นอนคว่ำแล้วแต่ อันดับแรกคุณแม่เช็คก่อนนะคะ ว่าลูกของคุณแม่เนี่ยค่ะ กล้ามเนื้อคอกล้ามเนื้อไหล่นะคะแล้วก็กล้ามเนื้อหลังเนี่ยค่ะมีความแข็งแรงหรือยังโดยการที่คุณแม่นะคะจับลูกนอนเนาะจากนั้นนะคะคุณแม่ค่ะลองเอามือของคุณแม่นะคะรวบนะคะจักแร้ของลูกนะคะแล้วก็ดึงขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ลองดูซิจังหวะที่เราดึงลูกขึ้นมาแบบนี้ค่ะคอลูกนะคะหลังลูกนะคะมีความแบบเกร็งนะคะแล้วก็แบบตรงอยู่ตลอดเวลาหรือไม่ไม่ใช่ว่าแบบเงยออกมาอย่างนี้ไม่ใช่นะคะถ้าสมมุติว่าจับขึ้นมาปุ๊บแล้วคอหลังไหล่ตรงแบบนี้แสดงว่าอ่ะโอเคคอลูกไหล่ลูกหลังลูกแข็งแรงแล้วเราสามารถที่จะฝึกให้ลูกนะคะมีความแบบพลิกคว่ำพลิกหงายได้นะคะเนาะทีนี้เวลาที่เรานะคะจะฝึกลูกพลิกคว่ำพลิกหงายถ้าคุณแม่นะคะจะฝึกจากท่านอนคว่ำจริงๆก็คือสามารถฝึกได้แต่คุณแม่จะต้องมีของหลอกนะคะเด็กเนี่ยจะต้องมีของเล่นมาหลอกล่อคุณแม่มีกรุ้งกริ้งหรือว่าคุณแม่มีของเล่นอะไรก็ได้ที่สีสันสดใสเพื่อที่จะกระตุ้นนะคะให้ลูกสามารถทำสิ่งนั้นๆได้คุณแม่จับลูกนอนจากนั้นนะคะคุณแม่ก็คือเอามือลูกนะคะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะคะเพราะโดยทั่วไปแล้วนะคะเด็กเนี่ยเวลาที่เขาเห็นของเล่นของเขานะคะหรือว่าเขาได้ยินเขาจะพยายามหันหาถ้าสมมุติน้องเด็กบางคนแค่เราเขย่าอย่างเงี้ยค่ะเขาหันหาแล้วเราพยายามที่ยกสิ่งของขึ้นเขาก็จะสามารถพลิกได้นะคะแต่ว่าเด็กบางคนเราต้องช่วยเขานิดหนึ่งสมมุติว่าลูกเรานอนคว่ำเราเอาสิ่งของนะคะมาหลอกล่อทางด้านข้างลูกจะพยายามเอามือของเขานะคะมาคว้าสิ่งของนั้นแล้วหน้าลูกค่ะจะมีความแหงนนิดนึงหน้าลูกจะมีความแหงนนิดนึงนะคะคุณแม่จากนั้นคุณแม่ค่ะประคองหน้าลูกนะคะในลักษณะที่แบบ ช่วยลูกโดยการที่แบบช้อนหน้าขึ้นเขาเรียกอะไรเอาเนี่ยค่ะดันหน้าลูกขึ้นประมาณนี้พอเราดันหน้าลูกขึ้นนะคะหรือว่าบางทีน้องเด็กหนักสะโพกเงี้ยค่ะเรากดสะโพกด้านหนึ่งขึ้นแล้วยกสะโพกด้านหนึ่งขึ้นลูกเขาก็จะสามารถที่แบบพลิกหงายขึ้นมาได้แบบนี้เพราะฉะนั้นคุณแม่ลองทำดูหรือว่าคุณแม่เองนะคะอยากจะฝึกลูกเนาะจากท่าที่แบบว่าเรานอน หงายแล้วก็ให้ลูกค่ะคว่ำนะคะเหมือนเดิมเลยคุณแม่ก็คือเอาสิ่งของมาหลอกล่อทางด้านข้างลูกก็จะพยายามที่แบบมองมาทางด้านข้างแล้วเอามือคว้าสิ่งของนั้นๆนะคะจากนั้นคุณแม่นะคะยกขาลูกขึ้นเพื่อให้แบบไพร่นะคะเพื่อที่จะเตรียมพร้อมที่จะพลิกคว่ำไปอีกทางด้านหนึ่งนะคะลูกเขาก็จะมีความที่แบบ จะเริ่มเอื้อมหยิบของแล้วแหละแล้วก็จากนั้นนะคะคุณแม่คะดันสะโพกลูกนิดนึงนะคะเพื่อที่จะแบบเซตท่าให้พลิกคว่ำบรึบแบบนี้ลูกก็จะสามารถที่จะพลิกคว่ำได้นะคะอันนี้ลองทำดูนะคะเห็นภาพไปเนี่ยกล้ามเนื้อมันเล็กอย่างที่บอกคือลูกสามารถที่แบบดันอกพ้นพื้นได้นะคะคุณแม่ก็คือลองทำดูลูกจะสามารถที่แบบดันอกพ้นพื้นแล้วก็สามารถที่จะบอกว่ายกตัวนะคะขึ้นมาจากท่านอนได้เยอะเลยแหละนะคะเนาะแล้วก็ในเรื่องของการแบบเข้าใจภาษานะคะในส่วนของ 5-6 เดือนนะคะคุณแม่จะสังเกตเห็นเลยว่าเวลาที่เราเรียกชื่อลูกนะคะลูกจะหันหาอย่างสมมติว่าเราเรียกชื่อลูกนะคะน้องปรินซ์น้องปรินซ์ลูกก็จะหันหานะคะพอจังหวะที่ลูกหันหาคุณแม่พยายามบอกว่ายิ้มแล้วก็พูดคุยกับลูกคุณแม่ก็จะสังเกตเห็นว่าลูกอ่ะก็จะแบบยิ้มแล้วก็โต้ตอบคุณแม่กลับมานะคะลองดูลองเช็คดูนะ แล้วก็ต่อมานะคะถ้า 5-6 เดือนนะคะในเรื่องของการใช้ภาษาเนี่ยค่ะลูกเนี่ยสามารถที่จะแบบเลียนเสียงนะคะการทำเสียงของคุณแม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคือให้คุณแม่นะคะฝึกลูกนะคะโดยการคุยกับลูกนะอย่างเช่นแบบว่า ทำปากคือเด็กในวัยนี้ค่ะเราจะสังเกตเห็นว่าเขาเนี่ยจะมีน้ำลายไหลแล้วก็จะพยายามแบบประกบปากกันบางคนก็เล่นน้ำลายเป่าน้ำลายพ่นน้ำลายนะคะเพราะฉะนั้นคือในส่วนของตรงเนี้ยคุณแม่หลายๆคนมาถามแม่โบว่าลูกผิดปกติไหมคือจะต้องบอกว่าไม่ได้ผิดปกติเนาะเพราะว่ามันเป็นการที่เขาอาจจะเริ่มฝึกในเรื่องของการแบบเปล่งเสียงใช้เสียงนะคะโดยการที่เอาริมฝีปากมาประกบกันแล้วออกเสียงเป็นแบบปั๊บปั๊มปั๊มปั๊มมัมมัมอะไรพวกนี้นะคะต่อไปนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็คือคุยกับลูกโดยการแบบส่งเสียงแล้วก็ให้ลูกนะคะลองที่จะแบบเปล่งเสียงนั้นตามอย่างเช่นจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะคะแล้วก็พอเราพูดใช่ไหมคะแล้วก็เว้นจังหวะแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ดูซิว่าลูกเนี่ยทำตามเราหรือไม่นะคะหรือว่าคุณแม่นะคะใช้มือของลูกก็ได้ค่ะใช้มือของลูกเนาะแล้วก็คุณแม่นะคะเอามือของลูกเนี่ยค่ะมาตบที่ปากของลูกเบาๆเราจะพยายามทำให้เขามีเสียงนะคะออกมาอย่างเช่นว้าแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคือคุณแม่ลองทำดูคุณแม่ทำให้เขาดูก่อนแล้วก็จากนั้นคุณแม่ก็คือลองทำให้เขาเอามาตบที่ปากของเขาเบาๆนะคะมันก็จะเป็นแบบว่าการเล่นเสียงอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็คือจะเข้าสู่กระบวนการที่แบบฝึกในเรื่องของการพูดต่อไปลองทำดูนะบอกแล้วนะบอกสนใจแล้วก็ ฟังคนอื่นพูดนะคะแล้วก็สามารถที่จะมองของเล่น สามารถที่จะมองหรือว่าเล่นของเล่นนะคะในส่วนของตรงนี้เองก็คือว่าแนะนำแบบนี้ในเรื่องของการที่คุณแม่นะคะจะฝึกในเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองนะคะหรือว่าการเข้าสังคมนะคะคือเด็กในวัยเนี้ย 5-6 เดือนบางคนก็สามารถนั่งได้นะคะหรือคุณแม่ค่ะจับน้องนะคะมาไว้หน้าตักของคุณแม่เนาะแล้วก็ควรที่จะมีในส่วนของคุณพ่อนะคะหรือว่าคนอื่นนะคะมาเล่นกับลูกนะคะทางด้านหน้าเนาะเล่นนะคะตบมือนะคะหรือว่าพูดคุยกับลูกนะคะก็จะทำให้ลูกเขานะคะเรียนรู้ในเรื่องของการเปล่งเสียงแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการเล่นนะคะกับบุคคลตรงข้ามนั่นเองอันนี้คือ 5-6 เดือนนะคะโอเคไหมเพราะฉะนั้นคือ 5-6 เดือนนะคะ5เดือน5เดือนเนี่ยจะสามารถพลิกคว่ำพลิกหงายได้5เดือน6เดือนสามารถที่จะนั่งได้นะคะ ในส่วนของการที่แบบนั่งนะคะ 5-6 เดือนคือบางทีก็สามารถฝึกลูกนั่งได้นะคะในการที่จะฝึกลูกนั่งคือง่ายๆเลยคุณแม่นะคะเอาลูกค่ะมาวางไว้ที่หน้าตักของคุณแม่นะแล้วคุณแม่ก็คือจับลูกในลักษณะแบบนี้นะคะเนาะคุณแม่ให้หลังของลูก พิงไว้อยู่ตรงพุงกับของคุณแม่แล้วคุณแม่คือจับลูกในลักษณะนี้นะคะแล้วก็มีของเล่นค่ะมาหลอกล่อทางด้านหน้านะคะเป็นกลุ้งกลิ้งหรือว่าอะไรก็ได้เพื่อที่ให้ลูกเขานะคะสนใจในการที่จะยอมนั่งนะคะหรือว่าให้เป็นคนอื่นนะคะมานั่งอยู่ข้างหน้าลูกก็ได้แบบนี้ลูกก็จะสามารถที่จะยอมนั่งได้นะคะเนาะอันนี้คือเป็นการฝึกนั่งนะคะคุณแม่เริ่มฝึกแบบนี้ในส่วนของการฝึกลูกนั่งถ้าสมมุติว่าลูกเริ่มทรงตัวได้หรือคุณแม่จะใช้เป็นโซฟาสำหรับเด็กนั่งก็ได้นะแต่โซฟาที่ฝึกสำหรับเด็กนั่งไม่ได้ช่วยกระตุ้นพัฒนาการให้นั่งได้เร็วแต่ว่าเวลาที่เราอะค่ะซื้อโซฟาสำหรับฝึกเด็กนั่งนะคะจะทำให้ลูกเขานั่งได้แล้วก็สามารถมองซ้ายมองขวานะคะมองได้อย่างแบบชัดเจนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะไม่ล้มก็เลยจะทำให้ลูกอะให้ความร่วมมือในการนั่งนะคะโอเคไหมเพราะฉะนั้นคือสามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น 5-6 เดือนสิ่งที่ทำได้ก็คือพลิกคว่ำพลิกหงายได้แล้วก็บางคนก็คือสามารถนั่งได้แต่ว่าบางคนก็ยังนั่งไม่ได้นะคะก็อาจจะรอไปก่อนนะคะโอเคไหมโอเคไหมคะคุณตัว